เป็นปีที่พิเศษอย่างมากเลยนะคะสำหรับครอบครัว Lambretta เพราะเป็นปีที่เราเฉลิมฉลองการเดินทางอันยาวนานกว่า เจ็ดสิบแปด ปีนั่นเองค่ะ และนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ กับรถ Lambretta รุ่น J สองร้อย และ X สามร้อย จี พี นั่นเองค่ะ